Search ผ่าน
ค่ะ
อืม
หลายๆช่องทางนะครับ แล้วก็ตอนนี้การค้นหาเนี่ยก็จะมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับตำแหน่งณปัจจุบันของเราด้วย ว่าร้านอาหารที่เราที่เราสนใจเนี่ยภายในรัศมีห้ากิโลเนี่ยเออมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
มีไหมอืม
ค่ะ
ถ้าค้นหามาโอ้โหร้านนี้น่าสนใจแต่มันห้าสิบกิโล
นู่น
ค่ะ
จากตำแหน่งของเรา
อยู่ปัตตานี
ไม่ไหว หิวแล้ว
<laughs> ใช่ไหม
นะครับ
แต่แต่ถ้าเมนูสวยก็ไม่แน่นะ
ว่าไม่สวยก็ไม่แน่หรือว่ามีมีโปรโมชั่นพิเศษก็ไม่แน่
มีเมนูน่าสนใจ เพราะฉะนั้นรายละเอีย
อืม
ก็เป็นอย่างนี้ครับครับ
ดต้องมีครบ
แต่คนที่แนะนำเนี่ยฮะสำคัญเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าตอนนี้
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรื่องของการแนะนำเราก็
จะมีคนรีวิว
อ่าน่าเชื่อถือแค่ไหนอืม
จะมี ช่องทางเข้าไปในรีวิวนะนั่นคือการที่เรียกว่าแชร์ประสบการณ์ในการท่องเที่ยวก็จะมีการที่เราสามารถอัปโหลดนะครับประสบการณ์อัปโหลดรูปภาพอัปโหลดคอมเมนต์อะไรต่างๆขึ้นไปได้นะ
ครับ อืม ครับ ฮะ
ค่ะ
ฮะผ่านอินเทอร์เน็ตขึ้นไป
อืมฮะ ครับ
วันที่สองวันที่สองเรามีเรื่องคลินิกโซน
อ่า ลืมบอกไปว่า format ของมหกรรมนี่มีสองวันนะครับเริ่มตั้งแต่บ่ายวันพุธที่สิบเจ็ดกรกฎาคมอันนี้จะเป็นเรื่องของการสัมมนาแล้วก็มี Product นำเสนอให้ความรู้แล้วก็สามารถมาทดลองใช้
ให้ความรู้ ค่ะ
อืม
Product ได้นะครับ
ฮะ
ช่วงเย็นก็มีมี
วี พี Dinner
วี ไอ พีมีดินเนอร์นะครับมีมีเลี้ยงอาหารรับประทานอาหาร
เป็นความร่วมมือกัน
เย็นด้วยกันระหว่าง
สมาคมท่องเที่ยว
รัฐ
พวกเราแล้วก็สมาคมสมาคมที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
โรงแรม ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทั้งหมด
ครับใช่
ค่ะ
ของพัทยา
เราจะช่วยเหลือกันให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวโตขึ้น
จะเหลือกันได้ยังไง
กับซอฟต์แวร์
มาได้ยังไงค่ะจะมีการคุยกัน
ครับ ก็จะมีการคุยกันในเรื่องของแนวทางนะฮะที่จะช่วยกันประสานงานกันทำให้เมืองพัทยาเป็นเมืองที่ใช้เทคโนโลยีในการท่องเที่ยวได้ได้ดีขึ้น
ตอนเย็น
อืมฮะ
ค่ะ
ส่วนวันต่อมาเป็นวันเช้าวันพฤหัสที่สิบแปดนะครับก็จะเป็นเราเรียกว่าเทคโนโลยีคลินิกหรือเทคโนโลยีมา
นี่หมายถึงว่าคนที่ยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจ
ก็จะ
มีปัญห
น่า
มีที่
า
มีคำถาม
ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
อ่ะค่ะ
ครับ
มาให้คำปรึกษาเลยด้านไหนก็ได้
อันนี้มาเลยนะครับด้านไหนก็ได้ตั้งแต่เก้าโมง
ค่ะ
อืม
เช้านะครับ
ใครมีปัญหาเรื่องของการใช้ Wi-Fi สัญญาณแรงดีลูกค้าใช้ไม่ได้บริษัท
นะ
Touch ก็พา Expert ไปให้คำปรึกษา
อ่ามีผู้เชี่ยวชาญมา
อืมครับ
ค่ะ
ก็จะมีการให้ลงทะเบียนนะครับว่าสนใจหรือว่ามีคำถามในเรื่องไหนเราจะเตรียมนะครับผู้เชี่ยวชาญ
อืม
expert ในเรื่องของเทคโนโลยีไว้ตอบคำถาม
อืม
แล้วก็จะได้ทดลองใช้นะครับเทคโนโลยีบางอย่างที่ที่เรานำเสนอทดลองใช้ได้เลย
มีโปรโมชั่นพิเศษ
โปรโมชั่นพิเศษสมัครได้เลย
อืมฮะ
ค่ะ
นะครับอันนั้นเป็นวันที่สิบแปด
อืม
กรกฎาคมนะครับ
ครับแล้วก็เรายังจะไปที่อื่นๆอีกใช่ไหมนอกจากสองแห่งนี้
อ่า ครับอันนี้เป็นเป็นเมืองที่สองนะครับ
พัทยาแล้วจะไปไหนฮะ
ภูเก็ต
เราต่อไปนี้เราจะไปภูเก็ตก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของไทยนะครับ
จะไปภูเก็ต อ๋อ เมืองใหญ่ ครับ
แล้วก็เชียงใหม่
ค่ะ
อืม
แล้วปีนี้เราเราแปลกนิดนึงเราไปที่หนองคายนะครับซึ่งเราจะเชิญผู้ประกอบการการท่องเที่ยวจากประเทศลาวเข้ามาร่วมงานด้วยนะครับก็
เราเชิญผู้ประกอบ ลาว ค่ะ
ครับ
เป็นการเปิดตลาดใหม่เตรียมพร้อมนะครับ
ครับ
ในการออกไป เอ อี ซี ในสองปีข้างหน้าแล้วก็ในที่สุดก็มาเป็นการปิดงานแถลงข่าวนะครับที่ที่กรุงเทพนะครับ
ยิ่งใหญ่มากที่กรุงเทพ
ยิ่งใหญ่มากนะครับว่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับก็
อืม
ค่ะ
จังหวัดละเดือนครับต่อจากนี้ไป
เพราะฉะนั้นผู้ที่ประกอบธุรกิจใช่ไหมฮะ
ธุรกิจเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ย
การท่องเที่ยวนะครับการโรงแรม
อืม
อยากมาร่วมด้วย
ร้านอาหาร
แต่ว่าถ้าไม่ถ้าไม่รู้เรื่องนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เรื่องนี้เราจะตามไม่ทัน
ตามไม่ทัน
เราจะตามคู่แข่งไม่ทันนะครับในเรื่องของคุณภาพของการให้บริการนะครับ เราจะสู้คู่แข่งไม่ได้
อืม
เราจะเข้าถึงลูกค้าทั่วโลกได้ยากกว่าคู่แข่ง
เราจะใช้ต้นทุนที่สูงกว่า
นะครับ ใช้ต้นทุนที่สูงกว่าด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การบริการจะทำให้เหมือนกับว่าเราไม่ทันสมัย
อืม อืม
ค่ะ
ณวันนี้มันต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
แต่ปก อืม แต่ปกติสมาคมนี่ก็ทำซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้ก็ทำเพื่อชนต่างประเทศทั้งนั้น
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นตลาดทั้งในในประเทศและต่างประเทศนะครับ
เนี่ย
ณ วันนี้เรา
ชื่อก็บอกแล้ว export
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆสสมาชิกเกือบทั้งหมดแล้วครับ
อืม
เรามีฐานที่แข็งแกร่งในประเทศอยู่แล้ว
export เลย อืม
ฉะนั้นเราก็ใช้ใช้ความแข็งแกร่งตรงนี้นำ Product เป็น
อืม
ปีปีนี้เราลุกเรื่องเอเชียมากนะคะแล้วก็จะส่วนของอินโดตอนนี้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ออกไป ครับ
partner เรา popular มาก
ในประเทศ
ค่ะ
ทำอะไรฮะไปทำอะไรที่อินโดฮะ
อินโดนีเซีย
partner เราที่อินโดก็เอา Product ของพวกเราไปขายที่
ครับ
อืม
อินโดตอนนี้ก็คือเสียงตอบรับดีมาก
ผลตอบรับดีมากนะครับในในเรื่องของ
ค่ะ
solution การท่องเที่ยวนะครับ solution การโรงแรม
อืม
แล้วก็เรื่องของร้านอาหาร restaurant สปา
ค่ะ restaurant ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ทางประเทศอินโดนีเซียให้ให้ความสนใจให้ความสำคัญกับ
ความสำคัญ
solution ของไทยมากมากนะครับ
ค่ะรวมถึงมาเลเซียด้วย
ในมาเลเซียด้วยเราเราไปมีเป็นรถโชว์นะครับ
ค่ะ
ตอนเดือนเมษายนที่ผ่านมาได้รับการตอบรับที่ดีมาก ก็ได้ได้ business มาเยอะฮะกลับมาจากอินโดครับ
ครับ อืมก็เป็นสิ่งที่คนไทยจะได้มีโอกาสรู้บ้าง
ครับก็อยากจะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ช่วย
จริงๆตลาดเราที่ผ่านมาเรามีลูกค้าประมาณสิบแปดประเทศ
ทางประชาสัมพันธ์ ครับในรวมกันในทั้งสมาคมเนี่ยเรามีลูกค้า
ใช่ไหมคะคุณต้น
สิบแปด ประเทศใน
อืม
ในส่วนใหญ่ก็เป็นอยู่ในเอเชียนะครับในยุโรปมีบางประเทศแล้วก็ออสเตรเลีย
ครับ ครับ และนอกจากการจ่ายเงินการที่เราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องบริหารโรงแรมแล้วเนี่ย
ครับ
เห็นบอกว่าในนี้ยังมีอีกเยอะเลยใช่ไหมฮะ
จะมีเรื่องของการสื่อการนำเสนอเช่นพวกเอ่อ
มีอะไรครับ
signage ในการ display นะครับพวกพวก solution ที่ที่เป็นการนำเสนอเช่นเช่น digital signage นะครับที่ที่ทางโรงแรมหรือร้านอาหารสามารถนำไปใช้ในการประชาสัมพันธ์โฆษณานะครับจะมีการบริหารจัดการคอนเทนต์ที่อยู่บนนั้นครับ
อืม
เช่นเรื่องของการ
การ การจัดการเรื่องบัตรเชิญไหมคะ
บัตรเชิญนะครับบัตรเชิญอิเล็กทรอนิกส์
อ่ะมีบัตรเชิญมา ค่ะ
มีบัตรเชิญเรา
เสร็จแล้วเอาบัตรเชิญวางปั๊บก็ลงทะเบียนได้เลย
ลงทะเบียนได้เลยไม่นะครับ
ค่ะไม่ต้องมากรอกข้อความอะไรกันให้ยุ่งยาก
ก็จะมี solution
อืม
ค่ะ
เกี่ยวกับอย่างงานงานแต่งงานใช่ไหมในแบบบัตรเชิญงานแต่งงานเรามาร่วมงานปุ๊บอันนี้จะต้องเอาบัตรเชิญมาเช็คว่าใครเป็นใครนี่เป็นบัตรเชิญที่มีโค้ดนะติดอยู่เราสามารถ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
วางลงไปบนบน display แล้วก็มันก็จะสามารถอ่านแล้วก็เราเขียนคำอวยพร
ค่ะ แล้วก็เขียนคำอวยพรในระบบดิจิตอลได้เลย
ลงไปในนั้นได้เลย และสามารถแชร์ขึ้นโซเชียลมีเดีย Facebook ได้เลยทันที
ค่ะ Facebook ได้ทันที
อืม
นะครับ solution แบบนี้
โหมีอีกเยอะแยะมากมาย
จะจะมีเสนอในงาน
ในงานนี้ และที่สำคัญเนี่ยเพิ่งทราบมาว่าจะมีทางผู้ประกอบการจากต่างจังหวัดแถวภาคเหนือค่ะมาร่วมที่พัทยาด้วย โอ้เป็นอะไรที่ที่เรารู้สึกภูมิใจมากนะคะ
อืม
ครับ
ทำไมฮะเขาจะมาทำอะไร
เขาอยากอยากรู้เรื่องของ
เทคโนโลยีทัวริซึมเนี่ย
เทคโนโลยี tourism
อืม
แล้วจริงๆคือเราจะไปภาคเหนือเหมือนกันแต่ว่าเขารอไม่ไหว
อืม
เขาก็เลยอยากมาหาเราเร็วๆก็เลยมาร่วมด้วยที่พัทยา
ครับ เพราะว่าภาคเหนือตอนนี้ก็มี ญี่ปุ่น
ครับเข้าไปเยอะที่ในในเชียงใหม่เชียงรายครับ
ก็เยอะ ใช่ไหมฮะ ญี่ปุ่นมาเยอะมาก
ญี่ปุ่นในเรื่อง service สำคัญที่สุด
มันเรื่อง service ใช่
อืม
สำคัญมาก
ครับ
อืม
นั้นเองเราเราก็มีแผนนะฮะที่จะไปเชียงใหม่ในใน เดือนถัดไปนะฮะในอีกประมาณสองเดือน
หลังจากภูเก็ต ค่ะก็อีกสองเดือน
<laughs> สองเดือนเขารอกันไม่ไหวอะดิ
ค่ะ ค่ะเขารอไม่ไหวเขาก็เลยบินมาแล้ว
รอไม่ไหวครับ ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้มีเที่ยวบินบินตรงมาเยอะใช่
ก็นั่งรถไปที่พัทยา
ครับ
ไหมบินตรงมาที่เชียงใหม่บินตรงไปภูเก็ต
โอ้มีตลอดเวลา
ไม่
ค่ะ
ครับ
ต้องไม่ต้องผ่านกรุงเทพเลย
ครับมีภูเก็ตเชียงใหม่มี
ใช่ไหมฮะเยอะมาก
หลายหลายหลายอะไรนะครับ
อืม ยังไงก็เติบโตแน่
เติบโตแน่ครับธุรกิจในไอทีในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแล้วแล้วเราเองเราเป็น
อืม
เป็นประเทศที่เรามีบริการในการท่องเที่ยวที่ดีผมเชื่อว่า solution ซอฟต์แวร์ที่เป็นของคนไทย
ซอฟต์แวร์ ต้องดี
มันก็ต้องดีนะครับเพื่อเพื่อให้เราเหมาะสมกับเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกนะครับ
ต้องเยี่ยมกว่าคนอื่นเขา ใช่แน่นอน
อืม
แล้วเราเองเรามี
ค่ะ
Service Mind นะครับเรามีเรามี ดี เอ็น เอ ซึ่ง support เรื่องของการที่จะให้บริการดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ฮะ
สิ่งพวกนี้มันถูก reflect นะครับลงไปในซอฟต์แวร์ทำให้ให้เห็นว่าซอฟต์แวร์เราเนี่ยเราเรามีความตั้งใจที่จะทำให้มันดี
ระบบเราทุกระบบเชื่อมต่อกันหมด
อืม
ต่อกันนะครับเพื่อเพื่อความสะดวกกับผู้ใช้งานแล้วก็
นะคะ ลูกค้าจะรู้สึกว่าเหมือนซื้อของจากบริษัทเดียวแต่จริงๆแล้วมีอยู่หลายบริษัทแต่เนื่องจากว่าซอฟต์แวร์เรา
อืมอืม
integrate กัน
ครับ
ลูกค้าเช็คอินมาปุ๊บระบบอินเทอร์เน็ตก็ทราบ
อืม
สปาก็ทราบ คือระบบมันเชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัติ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิด
นะคะ
อืม
ขึ้นเนี่ยมันสามารถสร้างโปรโมชั่นหรือสร้างแพ็กเกจให้กับลูกค้าได้สะดวกนะครับสมมติเข้ามาในกลุ่มโรงแรมหรือกลุ่มท่องเที่ยวนี้เรามี point ให้นะครับสามารถได้ point เอาไปไปทานอาหารแห่งนี้ไปพักที่โรงแรมแห่งนี้แล้วเอา
ค่ะ
point เนี่ยมามาร่วมกันทำเป็นโปรโมชั่นหรือทำเป็นแคมเปญได้ง่ายขึ้นนะครับ
ก็สำหรับโรงแรมใหญ่ๆอะค่ะก็ถ้ามีทั้งสปา มีร้านอาหาร มีฟิตเนส มี service ที่ให้บริการลูกค้าเยอะ
อืม
ก็สามารถที่จะทำแพ็กเกจกับตัว kiosk ตัวนี้นะคะใ
อืม
ครับ
ช้เงิน หนึ่งพัน บาท ได้ service หนึ่งพันสองร้อย
อืม
บาท และหนึ่งพันสองร้อย
นะ
บาทก็ไปใช้ตั้งแต่ร้านอาหารสปาก็หักเงินได้ทันทีเนื่องจากว่าระบบมันมีการเชื่อมต่อกันหมด
เป็น point นะไปแลกอะไร ได้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินเงินที่เราจ่ายไป หนึ่งพัน บาทนะคะสามารถใช้บริการได้ หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็แล้วแต่
อืม
เราใช้ได้
มาตรการของโรงแรมว่า policy เป็นแบบไหน
ครับ
แต่ตัว login ที่ใช้กับ Wi-Fi สามารถที่จะใช้ login เพื่อเพื่อใช้บริการต่างๆได้
ใช้ได้หลายหลากหลากหลายบริการ
โดยใช้แหล่งเงินที่เดียว ที่จ่ายไปแค่พันบาทเอง
อืม
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสีสันของเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
มากขึ้น
ครับอืม
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่เราจะได้เห็นถึงความสามารถของคนไทยนะที่สำคัญนะ ซอฟต์แวร์อย่างนี้พัฒนาโดยคนไทยทั้งนั้น
ครับเป็นนวัตกรรมของไทยนะครับ
แล้วนำเงินเข้าประเทศด้วย
นำเงินเข้าประเทศแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการ
อืม
ให้เขา
ต่างประเทศเขาใช้กันหมดแล้วนี่เห็นบอก
ต่างประเทศก็มีหมดแล้ว อย่าง kiosk นี่เราทราบเลยแต่ประเทศญี่ปุ่นนี่ใช่ไหมครับ kiosk เต็มไปหมด
อืม เต็มไปหมดอืม
เพราะฉะนั้นเทรนด์ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ การที่จะเป็น
ค่ะ
self-service นะครับเป็น kiosk เป็นตู้เป็น
อืม
ที่ที่นักท่องเที่ยวสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ใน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 การซื้อบริการเนี่ยก็จะเป็นเทรนด์ที่ที่มาแน่นอน
ครับ ครับ อืม ทั้งหมดนี้เราได้รับการสนับสนุนจาก
คือเรามีการสนับสนุนจากองค์กรของภาครัฐนะครับ
ครับ
ตั้งแต่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
เริ่มแต่คิดเลยใช่ไหม เริ่มแต่คิดซอฟต์แวร์ด้วย
เราคุยกันเรื่องของคอนเซปต์ด้วย
ค่ะ
ใช่ไหม
กันนะครับ
กระทรวง
อืม
กระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับซอฟต์แวร์พาร์ค
วิทยาศาสตร์ ค่ะ
สวทชนะครับ
อืม
นวัตกรรมแห่งชาติ
สถาบันนวัตกรรมแห่งชาติหรือ เอ็นไอที
โอ้ร่วมกันเยอะเลย
ค่ะ ไอซีที
นะครับเยอะครับ กระทรวง ไอ ซี ที ใน
ค่ะ
ครับ
เรื่องของ Security นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สมาคมผู้ประกอบการท่องเที่ยวหลากหลายสมาคม
อืม
ตามเมืองต่างๆ
มากนะครับ มากแล้วปีนี้เราก็มี corporate sponsor ด้วยนะครับที่ให้ความกรุณา
ค่ะบางกอก
อืม
ช่วย
แอร์เวย์
Bangkok Airways Sing Corporation นะครับ
สิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เนาะครับ
Acer Computer
ค่ะ
อืม
แล้วก็ Leotech นะครับก็ช่วยเป็นเป็น
อืม
corporate sponsor ให้
ครับ
ที่
พวกเรา
ที่ที่งานก็จะมีสินค้าของสิงห์แจก
ครับ
อ่า
เยอะแยะไปหมดเลยนะคะรวมถึงดินเนอร์ด้วย
อันนี้เซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์นะฮะ
นะ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็
จะมีเบียร์ตอนดินเนอร์
ก็จะมี สินค้าของ Sing Corporation
เยอะแยะเลยค่ะ
แล้วก็เรามานำเสนอด้วยก็เป็นอะไรที่เราเราภูมิใจนะครับว่าเราเราสามารถ
อืม ครับ
นำเสนอผลงานของคนไทยได้
ครับ หลังรายการนี้อีกสักชั่วโมง ก็ไปที่พัทยาได้เลย
พัทยา
ที่ไหนฮะ ที่จัด
ครับโรงแรมดุสิตธานีพัทยา
ตรงพัทยา
ครับวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเริ่มเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ
อืมฮะ
วันที่สองก็สิบแปดกรกฎาคม
คุณ อิทธิพล คุณปลื้มใช่ไหมฮะ
คุณปลื้มครับ
ค่ะ
นายกเมืองพัทยา
ท่านจะให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี
ค่ะ
เปิด
เปิด
อืม
ค่ะ
ในเวลาประมาณ สิบสามสามสิบ
ครับ
แล้วมีการเซ็น
นาฬิกา
เอ็ม โอ ยู กันด้วย
ครับ
อืมเพราะว่า
ค่ะของสมาคมท่องเที่ยวต่างๆด้วย
ฮะก็จะทำให้เมืองพัทยากลายเป็นเมืองเทคโนโลยี ทัวริซึม
มากขึ้น
ค่ะ
เมืองท่องเที่ยวที่ทันสมัย
ครับ
ค่ะ
ที่เชื่อมกับทั่วโลกได้ด้วย
ครับครับ
น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วนะคะ
ครับ
อืม ครับครับ
เพราะท่านนายกเมืองท่าน
ท่านสนับสนุน
ท่านสนับสนุนเรื่องนี้พอสมควรและท่านชอบเทคโนโลยีด้วย
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ ก็ไปดูนะครับ ทั้งหมดทั้งหลังข้างหลังนี่นะฮะ จะไปทั้งวิถีชีวิต จะเปลี่ยนวิถีชีวิตการช้อปปิ้ง indoor outdoor เปลี่ยนหมดเลย ด้วยเทคโนโลยีเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ
ค่ะ อันอันนี้แค่เล็กน้อยเองนะคะ
อืม ครับยังมีให้ดูอีกเยอะ
มันมีอีกเยอะมีอีก
เยอะ
ครับ
ตั้งสิบบริษัทสินค้าของ
นะประมาณ
ครับ
อีกสิบบริษัท
สิบห้า solution ครับ
ค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณคุณชัชดาอภิชาสุชาคุณ ประธานกรรมการบริษัททัชเทคโนโลยี แล้วก็เลขาธิการสมาคมส่งเสริมการส่งออกอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์นะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ดรพีรสารบุญยคุปต์นะครับ นายกสมาคมส่งเสริมการส่งออกอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยครับ ขอบพระคุณครับเดี๋ยวสักครู่พบกันนะครับที่พัทยานะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ